โอ้ยชายเกิลเธอขึ้นไปรอบนเครื่องบินก่อนที่ฉันจะมาขับอีกนะเนี่ย
รอเธอเนี่ยไม่ไปสักทีล่ะบันน้
โอ ยี่ได้เลยชายเกิลว่าแต่เธอมั่นใจในฝีมือการขับเครื่องบินของฉันมากแค่ไหนเนี่ย
โอ้ยจากรอบที่แล้วฉันก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นมาหนึ่งระดับน่ะ
หนึ่งระดับจากเท่าไหร่
หนึ่งระดับจากศูนย์
ว้ายตายแล
โอ้
ว เป็นไง
้ย
ฝีมือการขับเครื่องบินฉันพอใช้ได้ไหม
โอ้ใช้ได้ขึ้นเยอะเลยบันนี่
ไงล่ะ
โอ้โหอย่างเจ๋ง
อู
โอ้โห
้ ตอนนี้เราบินรอบเมืองแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะบันนี่
ไงล่ะฝีมือฉันนะไม่ธรรมดาชายเกิล
โอ้ยบันนี่บันนี่
ใครๆเขาก็บอกฉันว่ามือวางอันดับหนึ่งการขับเครื่องบินมีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้น
โอ้
ว้าย
ย เอ
มีแต่ฉัน้เท่านั้นที่ทำให้เครื่องตก
ย เฮ้ยบันนี่มันก็ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอ้ยชายก็ทำไงดีอ่ะ
เอ้ยฉันว่าเธอควรเลิกหัดขับเครื่องบินเถอะ
โอเค
โอ้ยบันนี่นี่เธอจะหัดขับให้ได้เลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่เครื่องบินมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ชายเกิล
โอ้โหไม่ว่าจะเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ก็นั่นแหละเธอจะเอาให้ได้ใช่ปะเนี่ย
โอ้มันยิงได้ด้วยดูดิวู้
โอ้ ย รุนแรงมากตึกเป็นรูดำเลย
โอ้โหยังเจ๋งอะชายเกิลนี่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 โอ้โหเจ๋งมากแฮะ
โอ้โห โอ้ยฉันว่าเธอนั่งอยู่อ้ย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่หรอกนะแต่ว่าเธออย่าเอาเครื่องขึ้นเลย
โอ ยิงปืนได้ด้วย โอ้
โอ้โหนี่มันเฮลิคอปเตอร์รบหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ชายเกิลมันคืออาปาเช่เธอรู้จักอาปาเช่เปล่า
อาปาเช่เหรอ
รู
โอ้ยฉันเค้ยได้ยินแต่ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยอะ
โหเธออย่างเธอนี่ไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างนี้นะชายเกิลเตรียม take off
โอ้ ยเธอจะเอาจริงใช่ไหมเนี่ยบันนี่
ใช่จะไปด้วยกันเปล่า
เธอจะขึ้นไปได้จริงเหรอฉันความมั่นใจกลับมาศูนย์เหมือนเดิมอะโอ
มาแล้ว
้ โหเธอไปแล้ว
ไปแล้วไปรับ
เฮ้ยไปแล้วกลับมาด้วยสิ
กำลังกลับชายเกิล
โหนี่ฉันว่าเธอต้องบินได้สักสิบวินาที
เฮ้ยฝีมืออย่างฉันนะชายเกิลจะสิบวินาทีจะครึ่งชั่วโมงฉันก็บินได้หมดแหละ
โอ้ยเฮ้ยมันดูดีมากเลยบันนี่ ลงจอดอ้าวอ้าวบันนี่
ว้า ชายเกิลเธออย่าชมฉันสิ
<laughs> เธอไม่ต้องเขินขนาดนั้นก็ได
ชอบมาชมฉันต้ลอดเวลาเลยว่าฉันไม่เข้าใจจริงเชียวเลยทำไมต้องมาชมเนี่ยยังใช้การได้ไหมเนี่ย
โอ้ย บันนี่เธอสละใบพัดไปเรียบร้อยแล้วมันจะไปได้ยังไงล่ะ
โอ้พังซะแล้ว มันพังซะแล้วชายเกิล
เฮ้ ย
ให้ตายจะทำไงดีเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่เธอจะล้มเลิกความคิดขับฮอเนี่ยบันนี่
ฉันก็อยากล้มเลิกนะแต่ว่าฝีมือฉันนะมันพัฒนาไปไกลแล้วชายเกิลพอฝีมือพัฒนาไปไกลฉันก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆอ่ะชายเกิลเธอเข้าใจใช่ไหมเนี่ย
งั้นอย่างนี้ โอ้ยก็เข้าใจอยู่หรอก
แล้วยังไงอ่ะ
ไว้ฝึกคราวหน้าละกันบันนี่ ฉันว่าคราวเนี้ยเธอทำเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เสียมาสองลำแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะฉันอยากบินอีกอ่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้อแล้วอ่ะท่าน
โอเค โอเค
น้องๆถูกใจการบินของบันนี่กดไลค์มาด้วยนะครับว่าแต่วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยชายเกิลฉันว่าไปหาอะไรกินที่ร้านลุงเหมือนเดิมไหม
ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราอยู่คนละเมือง
อ๋อเหรองั้นก็ต้องซ่อมฮอดิชายเกิล
ใช่ ก็เรามาที่นี่กันด้วยฮอนี่นา
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะข้างหลังชายเกิล
ว้าย ตกใจหมดเลยนี่มัน
เฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่
เฮ้ย ว่าแต่นี่มันซอมบี้ในเกม Plants vs Zombies ด้วยนี่นะ
อ่าชายเกิลมันไล่ฉัน
อุ้ยมันเดินถอยหลังด้วย ว้าย มันไล่ฉันเฮ้ย
เฮ้ยมันมีสองตัวมันมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ
เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยทำไงดีอะ
้ยเต็มเลยเฮ้ย บันนี่ ถ้ามันเป็นซอมบี้ใน Plants vs Zombies จริงๆ ฉันว่า
เฮ้ยมันโผล่มาจากไหนแจ็คเกอร์เต็มมาอ้าแจ็คเกอร์จะโดนตีแจ็คเกอ
เราต้องไปตามหาผักแล้วแหละ บันนี่ออกมาเร็ว
ร์ แจ็คเกอร์มีผักเหรอเราต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์พืชนะ
ฉันไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้น
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์พืชแจ็คเกอร์
บันนี่ฉันว่าเราต้องรีบไปตามหาเมล็ดพันธุ์พืชแล้วแหละ
จริงด้วยว่าแต่มันอยู่ไหนอะไปเร็วเร็วเร็วรีบไปดีกว่าโอ้วิ่งมาเป็นกองทัพเลย
ไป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 กันก่อนดีกว่าบันนี่โอ้ย
แห่มาเป็นกองทัพอาจาราลา ก่อนอื่นก่อนบันนี่ไปบันนี่ขอหน่อยเด้อ ตามมาทำไมนักหนาเนี่ย
โอ้ย
ไปแจ็คเกิล
ไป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 เลย
แจ็คเกิลกว่าจะหนีมาได้แล้วเราจะหาเมล็ดพันธุ์พืชจากไหนดีเนี่ย
โอ้ยลองมองรอบๆนี้ บันนี่ทางนู้นมีสวนน่ะ
สวน
ใช่ เราลองไปดูในสวนนั้นก่อนดีกว่าบันนี่
เอ้ยมีอะไรเขียวๆด้วยดูดิ
โอ้ย เขียวเขียวเรืองแสงวาบวาบเต็มเลย
ว้าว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 โว้อะไรกันเนี่ย
โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิโอ้
โอ้โห เยอะไปหมดเลยอะ
ย ไหนยกขึ้นมาดูซิว้า
โอ้ บันนี่
ว
หรือว่านี่มันจะคือเมล็ดพันธุ์พืช
ว้าวแล้วมันจะปลูกยังไงอะชายเกิล
หรือว่าเราต้องรดน้ำอะบันนี่
นั่นน่ะสิ
เพราะตอนนี้ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เมล็ดพันธุ์นะ
หรอ
แต่ว่ามันยังไม่มีน้ำไงมันก็เลยไม่โต
เฮ้ย มันหายไปแล้วชายเกิล
เฮ้ย
ว้ายตัวอะไรนี่ดุกดุย
เอ้ย เฮ้ย
โอ้น่ารักจัง
บันนี่นี่มันอะไรเนี่ย น้องถั่วหรือเปล่า
น้องถั่วดุกดุยอ่ะ
เฮ้ยมันดุกดุยจริงๆแหละ
ตัวนี้ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยชายเกิล
โอ้ยดูดีมีตาด้วยอ่ะ มีฟันด้วย
นี่ไหนนี่ไหนนี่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 
อุ้ย
อ้าวหายไปแล้วเอ้ยมาดูเม็ดนี้ต่อดีกว่าโอ้
จำได้ว่าผักใน Plants vs Zombies มันมีหลายอย่าง
หายไปอีกแล้ว อ้าวมันตายซะแล้วชายเกิล
อุ้ยตายตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเล
โอ โอ้ยสงสัยไม่มีน้ำให้มันจริงด้วยชายเกิลเธอมีน้ำไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้พกมาดิบันนี่งั้นลอ้งไปดูต้นอื่นก่อนดีกว่า
โอ ย น้องน้อยตายแล้วชายเกิลน่าสงสารจริงเลยอ้าวความอีกแล้วโอ้ยไรประโยชน์จริงเลยชายเกิลดูสิโอ้ยตัวนี้เป็นเหล็กแต่ว่าไรประโยชน์เหมือนกันอย่างกับไข่เลยชายเกิล
โอ้ เฮ้ย
นี่มันในตัวป้องกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตัวนี้แคคตัสโอ้เจ็บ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 
โอ้ยบันนี่บันนี่เธออย่าไปใกล้
โอ้ยชายเกิลมันไม่มีชีวิตหมดเลยอะแคคตัสนี่มีหนามเต็มเลยมีดอกไม้บนหัวด้วยอ้าวตัวนี้ดาวเรืองโอ
โอ้ยบันนี่
้ ใช้การไม่ได้สักตัวเลยชายเกิล
โอ้ยดูเจ้าดอกนี้ฉันเห็นเป็นลายลายเลยน่ะ
หรอโอ
โอ้ย้ฉันว่ามันยังโตไม่เต็มที่แน่เลยน่ะ
ย ใช่ อุ้ยช่วยไม่ได้สักต้นเลยชายเกิลทำไงดีเนี่ยเฮ้ยอันนี้น่าจะช่วยได้
เฮ้ย โอ้นี่หรือว่าเราจะหมดหวังกันจริงๆแล้วน่ะ
นั่นนะสิชายเกิลโอ้ย zombie มา
ว้าย โอ้ย
โอ้ย
เจ้าผักพวกนี้ก็ใช้การอะไรไม่ได้เลย
นั่นนะสิ
ฉันว่าเราต้องจัดการกันเองแล้วแหละบันนี่
อาชายเกิลฉันวิ่งฝ่าวงล้อม zombie อยู่โอ้ย
เฮ้ย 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 ในเมื่อผักใช้การไม่ได้เราก็ต้องมาร่วมมือกันแล้วแหละ
จริงด้วยจัดการมัน
เฮ้ย บันนี่
อะไร
ว่าแต่ทำไม zombie ทั้งหลายมัน
นี่ยา
มันคำนับเจ้าตัวตรงกลางอยู่น่ะ
ไม่รู้โอ้ยมันมาหาเราแล้ว
เอ้ ยเอ้ยตายซะเถอะตายซะเถอะโอ้ บันนี
โอ้ยเจเกิล่มันตามฉันมาเต็มไปหมดเลย
มันเยอะขนาดนี้เราจะไหวเหรอเนี่ย
นั่นนะสิเอาหนีดีกว่า
เฮ้
โอ
ย้
ย โอ้โหมันโผล่มาเต็มเลยผักก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยทำไงดีชายเกิล
เฮ้ยนี่ เยอะเกินไปแล้วนะว้าย
ขับรถชนอย่า
เอ้ย
นี่แน่ นี่แน่ ว้าย
นี่แน่นี่แน่
โอ้มันวิ่งเป็นขบวนเลย
ไปซะเถอะโอ้ย
โอ้ยชายเกิลฉันโดนอยู่ในวงล้อมอ่าช่วยด้วยว่าเอื้อเอื้ออ่าโอ้โอ้อ่าโอ้โอ้โดนลุ่มโอ้อ่าโอ้
โอ้ยบันนี่ โอ้ ยโอ้ย
โอ้โอ้ช่วยด้วยแม่เจ้า
นี่นี่นี่
อ่าโอ้ยโอ้ยช่วยด้ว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 ย
โอ้ย เอ อฉันช่วยเธอเอง
ว้าชายเกิลเก่งมากเลย
ฉันช่วยเธอเอง้
โอ สุดยอดชายเกิล
ฮ่า นี่นะบันนี่อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยฉันโดนกระสุนตัวเองนะ
อ้าวชายเกิลทำไมไปนอนเล่นอยู่ตรงนั้นล่ะเนี่ย
บันนี่เธอชุบฉันหน่อย
ชุบยังไงอะ
เร็วเร็วข้างหลังเธอข้างหลังเธอระวังระวังบันนี่โอ
โอ้ย้โอ้ยโอ้ยมันตีมันตีตีตีมันตีขึ้นตีขึ้นยังไงล่ะเจ้า
ยโอ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
zombie เจ้าพวก
โอ้ย
zombie เลวโอ้ยโผล่มาอีกแล้วโอ้ยไม่หวั่นไม่ไหวมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย เยอะขนาดนี้ต้องเจอ อาร์ พี จี ฉันหน่อย
โอ้เยอะมากเลย
ว้ายโอ้โห
ว้ายหนีดีกว่าชายเกิลเราหนีกันเถ้อะ
เอ ยฉันว่าเราไม่ไหวแล้วแหละมันเกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะ
ใช่ดูสิอ่
โอ้ยบันนี่เธอมาเร็วเร็วเร็ว
ฉันว่าเรารีบหนีกลับบ้านไปคิดแผนการด่วนก่อนดีกว่าไม่งั้นมันจะจัดการเราตายแน่เลย
ใช่ไปกันเถอะ
เฮ้ยทำยังไงดีอะชายเกิล
สิตอนนี้ฉันว่ามันไม่เห็นเราแล้วนะบันนี่
อุ้ยแต่มันก็โผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยดูสิ
ใช่ถ้าเป็นแบบในเกม Plants vs Zombies จริงๆแล้วไม่มีผักอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันชนะเลยอะ
เราไม่อยากให้มันชนะเราต้องทำไงดีอะ
เราต้องจัดการมันสิบันนี่
นี่เลยอาวุธสำคัญของฉันนิวเคลียร์ตัวนี้ช่วยได้ทุกอย่างเงือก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 โอ้ยไอตัวเล็กมันจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเล็กมันแอบฟังเจเกิลนี่นี่นี่ไอตัวเล็กตัวเล็กนี่แอบฟังตัวที่เดินถนนเนี่ย
เออ ไหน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  เฮ้ย
แอบฟังแอบฟังตอนจัดการก่อนเจเกิลช่วยจัดการก่อนมันแอบฟัง
เฮ้ยเราต้องจัดการตัวนี้ไปก่อนเอ่
นี แอบฟังใช่ไหมตัวที่เหลือก็ต้องโดนอย่างนี้
้ย
ไปแล้วจ้า
โอ้ โอ้ไปไหนแล้วน่ะโอ้ ว้าวหลบหลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บ
นี่
โอ้ยจะว่าไปเวลาฉันโดนนิวเคลียร์นี่ฉันรอดตลอดเลยนะเนี่ย
แปลกจังเลยชายเกิลอุ้ยว่าแต่พวกมันตายหมดเลยดูสิเย
ไม่เหลือรอดเลยเย่เย้่
ชายเกิลก่อนจะวิ่งไปตรงนั้นมาช่วยบันนี่ก่อน
เอาฉันลืมเธอทุกทีเลยนะบันนี่
ให้ตายเถอะโรบิน